โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเสริมเทพให้กับทีมของผมเองนะด้วยราชาธาตุน้ำนะก็เป็นบอสเคนะผมเชื่อว่าคนที่ดูผมอยู่ในตอนนี้นะร้อยละเกือบร้อยนะมีตัวบอสเคนะสำหรับใครที่มีบอสเคก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะผมทุกคนแล้วก็บอกการใช้งานด้วยนะว่าบอสเคเนี่ยมันอยู่ในทีมแล้วมันใช้งานดีขนาดไหนนะผมทุกคนแต่ว่าวันนี้คือผมจะมาปั้นมันเข้าไปในทีมนะเพราะว่าตัวของมันเนี่ยผมมองว่าจี๊ดจ๊าดและเฟี้ยวที่สุดในบรรดาธาตุน้ำแล้วนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้าน damage support โจมตีโอ้โหโอเคเลยนะผมทุกคนคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่สุดมากนะอ่าแต่ตอนนี้คือกบผมหมดนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปเปิดกบก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนในตอนนี้ก็ยอมรับเลยนะผมทุกคนเติม เติมไปเยอะมากนะ ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมอาจจะเปิดสลีปให้ทุกคนได้ดูนะก็โอ้โห โอเคนะผมมีคะแนนกบอยู่ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบคะแนนนะผมทุกคนผมก็จะเปิดให้ได้กบอ่าผมได้แล้วนะกบอันต้าเอาสองตัวเลยเหรอ เฮ้ยไม่เกลือนี่หว่าวันนี้อ่าโอเคครับผมทุกคนผมจะเปิดให้ได้กบอันต้านะและตอนนี้นะผมคาดการไว้ว่าบอสเคผมเนี่ยพร้อมที่จะตันเรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็เป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานานนะบอสเคนะคือมันเป็นตัวที่ผมมองว่ายังไงมันก็ยังเก่งตลอดกาลจริงๆนะผมทุกคนบอสเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยขออัดตัวกบก่อนนะผมทุกคนนะก็ตอนนี้นะผมทุกคนคือผมเนี่ยจะสลับเป็นร่าง hyper เลยนะเพราะว่าผมเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะผมทุกคนสำหรับเลเวลป้ายแดงอย่างพวกเราเราเนี่ยทุกคนสำหรับใครที่ดูผมนะแล้วก็อยากจะปั้นป้ายแดงนะป้ายแดงนี่คือทำให้เลเวลไม่ขึ้นเลยสักนิดเดียวนะผมทุกคนก็เลเวลผมค้างที่ master เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดมานานแล้วนะก็ผมบอกเลยนะว่าคอสบอสบอสเคเนี่ยคือ หล่อเท่มากนะเดี๋ยวเราลองไป test กันเลยละกันนะผมทุกคนกับทีมผมในตอนนี้ โอเคมาเดี๋ยวเจอกันนะผมทุกคนผมขอเลเวลตำนานขึ้นนะขอเป็นตำนานที่ไม่มีตัวบินนะผมทุกคนมา โอ้โหทีมแรกก็มีตัวบินเลยนะผมทุกคนแต่คือกรซุสเลเวล master เก้าสิบแปดผู้ killer ตำนานนะก็ทีมนี้นะผมบอกเลยว่าผมชิลมากนะผมเผลอๆผมไม่ต้องเสีย item สักชิ้นเดียวก็สามารถชนะได้นะเลเวล legend ห้าสิบสองนะผมทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าผมเจอทีมนี้ผมผมไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่นิดเดียวนะเพราะพลังของธาตุน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะผมทุกคนมาเดี๋ยวรอลุ้นกันเลยแล้วกันนะผมทุกคนว่าทีมเราเนี่ยจะชนะทีมนั้นได้หรือเปล่านะผมทุกคนก็ขอตึงๆก็อยากเจอทีมตึงนะผมทุกคนก็ ไอ ดี นี้นะว่างๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะไต่ลีกขึ้นไปแบบลีกสูงๆเลยนะอย่างเช่นพวก master สอง master หนึ่งนะแต่ก็ยังกังวลอยู่นะผมทุกคนเพราะว่ามันมีโอกาสโดนแบนสูงมากเลยนะผมทุกคนเพราะว่าเลเวลของเราเนี่ยมันไม่เหมาะกับลีกสูงๆจริงๆนะผมทุกคนสำหรับใครที่เล่นเลเวลน้อยๆเนี่ยก็อย่าไปขึ้นลีกสูงมากนะก็เป็นภาพ ไอ ดี เก่าของผมที่โดนแบนไปนะก็ยังติดตามผมอยู่เลยนะผมทุกคนเติมไป สองแสน กว่าบาทนะผมทุกคนก็โดนแบนนะแต่ไม่เป็นไรนะผมทุกคน ก็ ไอ ดี นี้ปั้นมาใหม่นะแต่ ไอ ดี นี้เติมไม่เท่า ไอ ดี เก่านะเพราะว่าเราผมรู้เชิงการปั้นแล้วนะเราปั้นแค่ตัวที่สำคัญจริงๆนะผมทุกคน ไอ ดี เก่าคือผมปั้นมั่วมากนะก็ผมบอกเลยนะว่า ไอ ดี นี้เติมไปเกิน หกหมื่น บาทแล้วนะผมทุกคนแต่ว่าของมันยังไม่สุดเลยนะไม่รู้ว่า หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น นะผมจำไม่ได้นะ ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวผมรอเปิดสลีปให้ดูนะในคลิปหน้าๆแล้วกันนะผมทุกคนก็ผมบอกเลยว่าบอสเคของทุกคนดูผมชนะแล้ว legend แล้วนะเมื่อกี้นะผมยังผมพูดไปยังไม่จบเลยก็ชนะไปแล้วนะผมทุกคนอ่าโอเค เนี่ยมีหม้อบินนะพวกเลเวลตำนานเขานิยมเล่นตัวบินกันนะเพราะว่าตัวบินเนี่ยมันครบเครื่องจริงๆนะในทีมป้องกันทีมโจมตีนะแล้วยังเจอทีมเนี้ยแสงมืดโคตรสวยเลยทุกคนดูดิแสงมืดมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเขาเล่นแสงมืดเจ็ดตัว แต่ผมบอกเลยนะว่าแสงมืดอะเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะเพราะว่าทุกอย่างมันต้อง balance กันนะผมทุกคนอ่าโอเคทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดีนะเพราะว่าตัวธรรมดาบางตัวก็เก่งทักเทียมแสงมืดได้เหมือนกันนะสามารถ combo และ collab กับแสงมืดได้เหมือนกันนะผมทุกคนก็ใครที่เล่นนะอย่าอย่าเน้นแบบบางบางทีมทุกคนเล่นแสงมืดสิบตัว ผมบอกเลยว่ามันใช้งานดีก็จริงแต่ว่าตัวธรรมดาบางตัวมันก็ดีไงทุกคน อ่าโอเคอย่างบอสเคอย่างเงี้ยคือตัวมันเก่งอ่ะดาวินชีอย่างเงี้ยทุกคนดูดิก๊อปโยมิเข้ามากี่ตัวก๊อปเจมืดเข้ามากี่ตัวผมไม่อยากจะพูดนะตัวมัน god จริงนะก็หลายๆตัวของทีมผมเนี่ยตอนนี้คือผมมั่นใจในทีมผมมากนะว่าทีมผมเนี่ยเออมันได้พัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะหลังจากอัพบอสเคนะเพราะว่าเรามี damage น้ำมาเสริมอีกตัวนะแล้วแถมไอ้บอสเคเนี่ยมันเป็นตัวที่ buff โจมตีพื้นที่ด้วยนะผมทุกคนแล้วยังมี damage อีกสี่สิบสี่เท่านะน่าจะเป็นแบบ damage คือหนักมากจริงๆนะผมทุกคนสำหรับบอสเคนะนี่นะผมสามารถชนะไปได้อีกทีมหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคนก็เป็นเลเวลตำนานสี่สิบเอ้ยตำนานยี่สิบสี่นะ ก็ชิวๆนะผมทุกคนตีแบบไม่เสีย item อะครับก็กอนซูเปอร์คิลเลอร์ตำนานนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดความสามารถบอสเคเลยแล้วกันนะว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงคู่ควรแก่การปั้นเออตัวแรกของทีมนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตัวแรกหรอก อาจจะปั้นแต่แต่ยังไงก็คือต้องมีอ่ะเพราะว่า combo มันดีมากนะทุกคนแล้วก็ยังสร้างความเสียเอ้ยมันไม่ใช่ สี่พันสี่ร้อย หรอผมจำผิดนะเป็น สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะใครที่ดูคลิปอยู่ผมขอแก้ไขตรงนี้นะผมทุกคนก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนะก็คือตัวมันเฟี้ยวแล้วมันก็ทะลุอมตะอีกนะผม โอเคแล้วมันเป็นตัวที่ใช้แร่น้อยมากใช้แร่ หนึ่งพัน กับอีกหกสิบอ่ะเออตัวแม่งโคตรเกรียนอ่ะแล้วดูเลือดดิเรื่องเลือดเลือดก็หกล้านห้านะพลังโจมตีก็หก หกแสนเจ็ดนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะผมทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวผมก็ต่อกันที่ทีมต่อไปเลยแล้วกันนะขอตำนานอยากตึงไม้ตึงมืออ่ะ โอเคทีมนี้ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ทำให้ผมตึงไม้ตึงมือนะมันผมไม่น่าจะเสีย item ด้วยนะผมอ่าโอเคเดี๋ยวลองดูกันเลยละกันนะผมทุกคนว่าเราเนี่ยจะไหวกับทีมนี้หรือเปล่านะ ก็จัดไปเลยละกัน ผมมองว่าน่าจะน่าจะนิ่มนะทีมเนี้ยผมว่าน่าน่าจะผมน่าจะสู้ได้นะ แล้วก็ไม่เสีย item ด้วยนะ ก็เป็นตำนาน ยี่สิบสาม นะผมทุกคน ก็เรียกว่าตำนานบางคนก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะ แล้วซีซั่นแรกๆอะทุกคนคิดดู ตัวที่เก่งสุดของเขาก็คือแชมเปญ แล้วตอนนั้นน่ะเป็นตอนตอนที่เขาเล่นใหม่ๆเขาได้รูบี้มาง่ายไงทุกคนเขาก็ไปไปเสียกับพวกแชมเปญหมด แล้วพอตัวใหม่ๆมันหลังๆอะทุกคนช่วงช่วงเนี้ยคือตัวใหม่ๆมันเก่งมากนะเขาก็ไม่มีรูบี้มาเปิดตัวใหม่ๆนะ ผมถึงแนะนำสำหรับใครที่เลเวลเยอะเนี่ย แล้วไม่มีตัวโหดเลยอะผมแนะนำให้มาสมัครใหม่ในช่วงนี้จะดีกว่านะผมทุกคนเพราะว่าเราจะได้รูบี้แบบสดๆแบบได้รูบี้มาเยอะอะทุกคนแล้วมาเปิดตัวใหม่ๆแบบสดๆร้อนๆอะไรเงี้ยมันจะเล่นเก่งนะทุกคนตีแม่นด้วยอึดด้วยอะไรอย่างงี้นะ ก็ทีมนี้ตำนาน ยี่สิบสาม โดนผม solo queue แบบ ไม่ต้องเสีย item อีกทีมหนึ่งนะผมทุกคนก็เอาบอสเคมาแปลงฟันเร็วตำนานนะ ก็จัดไปเลยแล้วกันนะผมทุกคน อ่าโอเค ผมว่าผมเล่นนิ่มมากเลยนะทีมนี้ผมว่าสบายๆอ่ะ ก็ น่าจะชนะนะ เหลือแค่รอเวลานะผมทุกคน combo ทีมเราตอนนี้เริ่มดีแล้วนะ เพราะว่าผมเล่นเป็น combo แบบตัดแร่ตัดเกิดนะผม การตัดแร่ตัดเกิดคือการฆ่าที่ดีที่สุดนะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราก็ต่อกันที่ทีมต่อไปกันเลยละกันนะ ก็ขอเป็นตำนานขึ้นละกันนะโอ้โหผมชนะทีมพวกนี้ได้แบบ easy easy เลยนะเดี๋ยวนี้นะ ก็โอเคนะก็เป็นคุณนพพงษ์นะเลเวลตำนานนะ มีตัว max โหเกือบสิบตัวนะผมทุกคน อ่าโอเค ผมก็จัดเลยละกันนะทีมนี้ คือผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ พวกเลเวลตำนานแบบนี้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เล่น combo ลดแร่นะ เป็น combo เล่นตัวธรรมดา ไม่ใช่ตัวธรรมดาดิ เป็นตัว collabo ที่มี damage หนักนะ แต่ว่าไม่มี combo เสริมพวกลดแร่อะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เพราะว่าการฆ่าที่สุดก็ย้ำอีกรอบนะ เป็นการตัดแร่ตัดเกิดนะ แต่ว่าตัวเขาสวยจริง แล้วเกมเนี้ยผมว่า bot เขาเล่นโง่นะ อันนี้เรื่องจริงนะ bot เขาเล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคนสังเกตดิ bot แม่งเรียกแต่พวกมีริมเรียกแต่อายนะผมทุกคน แต่เห็นไหมทุกคนแต่ทีมเขาเนี่ยคือมีตัว max สิบตัวนะ แต่ bot เรียกจริงอยู่สี่ตัวนะ ก็ bot เนี่ยมัวแต่ไปอัพแร่นะ ก็ทำให้เรารู้ได้เลยนะว่า bot เนี่ยกากมากนะครับ ผมบอกเลยว่าทีมนี้ ผมผมจริง ๆ ผมไม่รู้สึกสนุกเลยนะ เพราะว่าทีมเนี้ย bot มันกากอะผมอยากตึงมืออะ bot ขอ bot โคตรๆเลยละกันนะทีมหน้านะ ก็ทุกคนสังเกตดี bot เขาเรียกมาแต่แบบตัว bot เขาเรียกเรียกเหมือนเรียกมั่วทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะ ก็ที่ป้องกันนะ ผมบอกเลยว่าให้ทุกคนนะใส่แค่ตัวที่จำเป็นก็พอนะ อ่าโอเค แต่เกมนี้ต้องยอมรับเลยนะว่า bot เขาเนี่ยเล่นไม่ดีเลยนะผม ก็ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองตีกันที่ทีมต่อไปเลยแล้วกันผมขอให้ทีมต่อไปของผมเนี่ยมี bot ที่โหดนะ แต่เกมนี้ผมได้รับชัยชนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเค ก็มาต่อกันเลยดีกว่านะผมอยากได้ทีมที่ตึงมือนะแต่ว่าผมคงอาจจะต้องไต่ลีกดันลีกขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะผมขอตำนานละกันนะผมรีก่อนก็ทีมนี้โอ้โหมีตัวบินนะเราก็จะไม่ตีนะเพราะว่าทีมเราเนี่ยตัวกันบินเรามันใช้ไม่ได้เลยนะผมทุกคนอ่าขอแบบโอ้โหตำนานแต่ว่าเล่นตัวบินสองตัวผมผมต้องรีหนีนะมันมันมันแรงเกินไปตัวบินอ่ะมันตีบ้านผมสองทีแตกเลย ก็คุณยมนะ ผมโอ้ยมีตัวบินโอ้โหผมกวาดสายตาไม่ทั่วนะผมเมื่อกี้นี้เกือบเดสมอลเล่แล้วไงอ่าทีมนี้ไม่มีตัวบินนะเป็นตำนานยี่สิบเจ็ดนะถ้าถามว่าทีมนี้มีโอกาสโอ้โหผมมองว่า อุ้ยทำเป็นเล่นไปว่ะมันก็น่าจะตึงไม้ตึงมืออยู่แหละทีมเนี้ยมาผมขอลองเลยละกันนะผมทุกคน ก็ เพิ่มแร่ หนึ่งพันของเราเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น combo ที่ดีที่สุดใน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 ปีนี้เลยละกันนะผมทุกคนผมให้ทั้งปีเลยละกันนะชินจังฮิมาวาริผมว่าใครมีเนี่ยใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะผมทุกคนแบบหลายปีเลยนะไม่ไม่ใช่หลายปีหลายเดือนเลยอะเพราะว่าตัวมันมันติดน่าจะติด meta นานจริงๆนะ เพราะว่า combo เพิ่มแร่หนึ่งพันเนี่ยผมเห็นมีแค่สองตัวในเกมเองนะสองพี่น้องตัวนี้นะผม ก็เป็น combo ที่ แย่มากครับมันเป็น combo ที่ใครเจอก็ต้องบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะและส่วนฮิมาโอริอ่ะความสามารถสดมันนี่โคตรโกงนะลำเย้ายวนทุกคนลำเย้ายวนนี่คือการเอาศัตรูไปตีศัตรูเองนะและยังไม่พอนะยังมีเพิ่มได้อีกหนึ่งพันด้วยนะผมว่าฮิมาวาริน่าจะเป็นตัวที่มีความสามารถแบบเลวร้ายอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะส่วนชินจังก็เป็น damage น้ำนะแล้วก็ buff คีนะผมมองว่าก็เฉยๆนะแต่ว่ามี combo แร่หนึ่งพันติดมานะก็เลยทำให้ชินจังเนี่ยยังยังดูดีนะก็ยังดูดีนะอ่าโอเค ก็ชนะไปได้ทีมนะผมคิวตำนานล้วนๆเลยนะตอนนี้เออผมขอแบบตึงไม้ตึงมืออีกทีมละกันนะ ขอเป็นตำนานอ่ะขอตำนานเท่านั้นนะทุกคน โอ้โหไม่เจอตำนานเทพๆเลยว่ะ อยากเจอตำนานเทพๆนะแบบโคตรตึงมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีตัวบินอะไรอย่างงี้นะผม อ่าก็โอเคทีมนี้น่าจะตึงมือนะแม็กทุกตัวนะมีโอ้โหมีโยมีด้วยนะแต่ว่าทีมเขาเนี่ยเหมือนจะไม่มี buff ตีแม่นยำทักษะเลยว่ะหรือว่าผมไม่รู้ไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะก็เป็นตำนานอีกหนึ่งทีมนะครับก็เป็นตำนานสี่สิบนะแล้วตัว collabo max หมดเลยนะก็ตึงไม้ตึงมือกันไปนะผมผมบอกเลย มาวัดกันหน่อยสิ ว่าแจ๋วจริงหรือเปล่านะผมทุกคน อ่าก็จากจากสภาพตอนนี้นะเหมือนทีมเรามีน้ำเยอะอะแล้วแล้วฝั่งฝั่งนั้นคือไม่น่าจะไหวกับผมนะอันนี้เรื่องจริงนะผมทุกคนผมว่าฝั่งฝั่งเราน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะ อ่าโอเคครับก็ฝั่งนั้นล่วงเป็นลองกองเลยนะตอนนี้นะ ก็ตอนนี้นะผมว่ารู้ผลแล้วนะฝั่งฝั่งตรงข้ามก็คือโดนเราอัดเดสมอลเล่สเลสเลสมอลเลยนะผมทุกคน อ่าโอเค เขามีไฟเยอะแต่ละแต่ทีมเรามีน้ำเยอะนะทีมเราชนะทางนะ ก็ทำให้เราได้รับชัยชนะในครั้งนี้ไปนะเขาใช้ทั้งคิริวโดรอนโจแล้วก็ เออตัวอะไรอีกนะที่เป็นไฟอ่ะ โอเคก็โดนไปนะผมทุกคนก็คิริวนะใครมีใช้งานยาวๆนะผมบอกเลยว่าตัวมันเก่งนะ อ่าโอเคก็คิวตำนานไปหมดเลยละกันนะวันนี้โอ้เกียร์เขาก็ไม่ได้ธรรมดานะทุกคนเจ็ดดาวโคตรแน่นน่ะแต่ว่าโดนผมตี no item ผมงงว่ะ ก็ช่องสุดท้ายเขาเขาใช้รถแร่เยอะเกินไปแล้วจนทำให้ Ranger มันกากไปเลยนะ ก็ไม่แนะนำให้ใส่เยอะแยะขนาดนั้นนะผมรถแร่ผมยอมรับนะว่ารถแร่เนี่ยมันเป็น combo ที่ดีแต่ไม่ควรใส่เยอะขนาดนั้นนะก็โอเคนะผมเดี๋ยวผมเนี่ยเจอกันในคลิปหน้าเลยละกันนะก็คลิปนี้นะเฟี้ยวๆไปนะบอสเคนะอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะปั้นตัวอะไรต่อเดี๋ยวทุกคนรอลุ้นกันเลยละกันนะผม